ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna หรือ Terra Classic ด้วยกัน ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะฝาก Luna Classic ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นรายปีนะครับ ในเดือนนี้เขาคิดให้ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน กระดาน Binance Thailand นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่ให้ผลตอบแทน ดีนะครับ เหรียญเยอะ แล้วก็ สภาพคล่องสูงนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครด้วยกันได้ ก่อนอื่นนะครับ เรามาพูดถึง Luna หรือ TERRA นะครับ เป็นข่าวแรกข่าวสั้นๆนะครับ เนื่องจากมีการอัปเกรด TERRA Classic วี สองจุดสี่จุดสอง ฉะนั้นความมั่นใจอันนี้มาเต็มเปี่ยมนะครับ เนื่องจากมีคนโหวตว่าใช่เนี่ย ถึงประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่า เขาบอกว่า คะแนนเสียงว่าใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากผู้ถือหุ้นของ Luna Classic และผู้ตรวจสอบนะครับ ผู้ตรวจสอบเนี่ย ก็มีอย่าง Allnode Orin นะครับ แล้วก็ Interstellar Longer นะครับ แล้วก็ Stakey นะครับ แล้วก็ Hap Catty Crypto ก็ลงมติข้อเสนอนี้สนับสนุนเป็นเอกฉันท์นะครับ ก็สนับสนุนว่าใช่นั่นเอง ฉะนั้นตัวนี้นะครับ ก็เป็นการ อ่า ตรวจสอบความถูกต้องอัปเกรดนะครับ Terra Classic วี สองจุดสี่จุดสอง นะครับ ไอ บี ซี Hook เป็นหลัก แล้วก็จะช่วยเปิดการใช้งาน DApp นะครับ เนื่องจากครั้งที่แล้วที่เป็น วี สองจุดสี่จุดหนึ่ง เนี่ย DApp เกิดการฉีกขาดนะครับ เขาก็เลยต้องมีการระดมทุนอย่างน้อยประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์เนาะ เพื่อจะมาปรับปรุงแล้วการอัปเกรดใหม่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Enterprise Down นะครับ ฉะนั้นข้อเสนอการอัปเกรดซอฟต์แวร์อัปเกรดเวอร์ชันเนี่ย สองจุดสี่จุดสอง นะครับ ก็เกินผ่านเกณฑ์เนาะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น Target นะครับ เวอร์ชันของ สองจุดสี่จุดสอง เป็นชื่อการอัปเกรดของ วี เจ็ด นะครับ แล้วก็ความสูงของบล็อกอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์เก้าเก้า โทษนะครับ สามศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์เก้าศูนย์สาม ตัวนะครับ ก็คาดว่าจะถึงเวลาประมาณ ยี่สิบห้า มีนาคมตามข้อมูลของ StakeBin นะครับ เวลาประมาณ สี่จุดสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เวลา สี่โมงของบ้านเขาอะนะ นะครับ ฉะนั้นข้อมูลของ Luna หรือ TERRA มีอยู่ประมาณนี้ก็ Luna หรือ TERRA ตอนนี้ก็ปรับขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย USTC ก็ สามพัน อ่า ศูนย์จุดศูนย์สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คิดว่ารอบนี้น่าจะเป็นของ USTC กับ Luna Classic เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมว่า USTC นิ่งมานานนะ น่าจับตามองนะครับว่า USTC เนี่ยอาจจะมีการเด้งเร็วๆนี้ ต่อมานะครับ เป็นข้อมูลจาก One Alert นะครับ อันนี้ก็ อ่าบอกว่าวาฬเนี่ยมีการย้าย XRP นะครับทำให้ XRP ขึ้นมาถึง ศูนย์จุดเจ็ด นะเมื่อคืนนะครับขึ้นมาอย่างมากเลยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับเนื่องจาก อ่าบิลมอร์แกนทนาย ผู้เชี่ยวชาญ XRP ได้ประกาศให้ XRP เข้าถึง เข้าถึงแบบว่าราคาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่เหนือเส้น ขอบฟ้าของคริปโต การสะสมเหล่านี้เกิดการมองโลกในแง่ดีนะครับการเพิ่มเติมของตลาดในหมู่ที่ ชื่นชอบตลาดของคริปโตนะครับจากนั้นโทเค็นก็มีการซื้อขาย อ่าเป็นสีเขียวในวันนี้นะครับตามข้อมูลของ CoinMarket ก็ทำให้เกิดการคาดเดาหลายทิศทางนะครับเนื่องจาก XRP มีการย้ายมูลค่าประมาณ สี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ XRP วานเนี่ยก็เป็นจุดตัวจุดประกาย ของ XRP Army หรือชุมชนของ XRP จากข้อมูลที่เปิดเผยวาฬ Alert นะครับก็พบว่า XRP มูลค่าประมาณ สี่สิบแปดจุดเก้าห้า ล้านดอลลาร์ถูกสับเปลี่ยนธุรกรรมถึง สี่ ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นธุรกรรม สาม รายการเหล่านี้ก็จัดแสดงโทเค็นจำนวนมหาศาลที่สะสมจาก Binance นะครับในขณะที่ธุรกรรม หนึ่ง จัดแสดง โทเค็นนะครับ เขาเรียกว่าการที่วาฬเนี่ยได้ได้เทขาย XRP ออกมานะครับซึ่งวาฬตัวนี้ก็คือ Bitstamp แล้วก็เป็นเซกอันนึงในลักเซมเบิร์กนั่นเองนะครับดังนั้นการสะสม Binance เนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ ห้าสิบห้าจุดแปดแปด ล้าน XRP มูลค่า สามสิบสามจุดเก้าสอง ล้านดอลลาร์ในขณะที่มีการถ่ายโอนใน Bitstamp มีจำนวน ยี่สิบสี่จุดสี่สี่ ล้าน XRP มูลค่าประมาณ สิบห้าจุดศูนย์สาม ล้านดอลลาร์นะครับอย่างน่าประหลาดใจ ก็ตรงนี้ก็เป็น รายการของ XRP ทั้งหมดอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปนะครับข่าวต่อไปน่าจะเป็นฝั่งของ ada เนื่องจากวันนี้ทาง ยู เอ อี หรือว่าทางดูไบนะครับก็มีการใช้บล็อกเชนของ Cardano เพื่อรักษาความปลอดภัย นะครับในการสืบสวนคดีอาญา ซึ่งโพสต์ล่าสุดนะครับมาจากคริส คริสโอนะครับผู้ก่อตั้ง Cardano Ghost Fund ดาวนะครับตัดสินใจ ที่จะให้ ยู เอ อี เนี่ยนะครับเข้ามาใช้บริการได้นะครับ ยู เอ อี ก็มีการติดต่อ partner แหละที่จะ แบบ ยินยอมแล้วก็มีการนำมาใช้อย่างต่อเนื่องเนาะนะครับนำ Cardano มาใช้แสดงให้เห็นถึงการยอมรับครั้งใหญ่ในโลกของของความเป็นจริงนะฉะนั้นบล็อกเชนเนี่ย นะครับก็เหมือนเป็น อ่าฝั่งของฝ่ายรักษาความปลอดภัยหรือตำรวจของดูไบนะครับที่เปิดตัวโครงการนำร่องสามารถมาใช้ในการจัดหาข้อมูลเพื่อจะใช้ในการสืบสวนต่างๆนะครับก็คล้ายเป็นตำรวจทางบล็อกเชนนะครับในการสืบสวนคดีอาญาก็เอามาใช้กับพวกกรมตำรวจเนาะ นะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นข่าวดีของ Cardano หรือ ada ก็ Cardano หรือ ada ก็อาจจะต้องรอโปรเจกต์กันหน่อยนะอาจจะต้องหาวิ่งครั้งหน้าถึงจะวิ่งแบบ แบบจุใจอะนะครับวิ่งไปไปได้ไกลอะนะอาจจะต้องรอครั้งหน้านะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ วี หรือ VeChain นะครับ นักลงทุนโดยเฉพาะฝั่งของ เวท เนี่ยหรือ VeChain ก็มองเนี่ย ว่า Bitcoin เนี่ยนะครับสามารถไปต่อได้นะครับ ระดับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์คือไปแล้วแหละนะครับ แล้วก็ทำกำไร แล้วเวทก็จะมีการตาม ซึ่งใน เมื่อคืนนี้เวทกับ XRP ก็ขึ้นพร้อมกันนะครับ และการซื้อขายเนี่ยเผยเห็นถึงการแข่งขันเรื่องของบอท เอ ไอ ชั้นสูงด้วยนะครับ ในการเพิ่มขึ้น ก็มีการใช้บอท เอ ไอ ชั้นสูงกับตัวของเวทหรือ VeChain เพราะว่าเหรียญตัวเนี้ย อ่าถ้าเกิดเทียบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือมันนิ่งมานานนะครับ คนส่วนใหญ่ที่เป็นนักเทรดเป็นวาฬเขาก็ใช้เรื่องของ ดี ซี เอ กิจบอทอะไรพวกนี้มากกว่านะครับ ก็มีความเชื่อมั่น ฉะนั้นเวทก็เพิ่มมาถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้าห้า นะครับ มีการลดลงเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่หก ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักลงทุนก็ยังคงมองตลาดตรงนี้อยู่ในระยะยาวนั่นเอง อันนี้ก็มาจาก Twitter หรือ X นะครับ ของทีมวันที่ สิบเอ็ด มีนาปี สองพันยี่สิบสี่ ในรอบกระทิงนี้นะครับ ก็จะเป็นข่าวดีของฝั่งของรัสเซีย เพราะบริษัทใหญ่ๆเนี่ย ของรัสเซียจะถูกบังคับให้ยอมรับเงินสกุลดิจิตอลรูเบิล นะครับ เพราะรัสเซียเนี่ยเริ่มใช้ในภาคของธนาคารที่อยู่ในเครือข่ายก่อนนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ธนาคาร ที่จะใช้ในประเทศรัสเซียที่จะใช้สำหรับเงินสกุลดิจิตอลเราก็ยังเห็นนะครับว่าธนาคารอื่นๆในปีกย่อยเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะใช้ในเงินสกุลดิจิตอลรูเบิลนะครับ เพราะส่วนหนึ่งคือ รัสเซียไม่ได้มีความพร้อมแบบจีน ที่จะสามารถหักดิบแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นดิจิตอลหรือเงินดิจิตอลของสกุลของตัวเองได้เลยนะครับ จากนั้นตามข่าวอันนี้มาจาก Interfax นะครับ บริษัทขนาดเล็กจะต้องปฏิบัติตามและยอมรับ ซี บี ซี ภายในเดือนตุลาคมปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ประมาณปี สองพัน ช่วง สามสิบ อ่ะนะ ฉะนั้นรัสเซียนะครับก็จะใช้เงินสกุลดิจิตอลหรือ ซี บี ซี นั่นเองนะครับ ฉะนั้น กลุ่มที่จะต้องยอมรับการชำระเงิน ซี บี ซี ภายในวันที่ หนึ่ง ตุลาปี สองพันยี่สิบหก นะครับ บริษัทที่มีรายได้ต่อปีประมาณ สองแสนสองหมื่น นะครับ เราก็ สามแสนสามหมื่น ดอลลาร์ ก็ มีเวลาเพิ่มอีก หนึ่ง ปีในการดำเนินการนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดย่อยนะครับ เพื่อทำให้เห็นว่ารัสเซียเขาเอาจริงละ นะครับ ในการที่ จะต้องให้ภาคบริษัทเนี่ยนะครับ ที่จะต้อง นำการชำระเงินพวกสกุลดิจิตอลเอามาใช้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับ ผมว่าไม่น่าจะสำคัญอะไรเกี่ยวกับการเก็งกำไร แต่อยากให้เห็นภาพรวมของ XRP แล้วกันนะ ซึ่งข่าวนี้ผมก็ต้องระวังมานานแล้วนะ เรื่องเกี่ยวกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ เนื่องจากมีการ เสนอภาษีการขุดคริปโตอีกครั้งหนึ่ง เป็นกฎการขายล้างนะครับ สินทรัพย์ดิจิตอลในงบประมาณใหม่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษีก็ไม่รู้ว่า จะมีผลต่อราคาของ บี ที ซี ไหมที่นักขุดจะมีการเทขาย บี ที ซี ออกมานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวเพื่อ FUD นะครับ แต่ FUD เนี่ยจะต้องมีการทิ้งนะครับ เพราะว่า FUD เนี่ยมันมีหลาย layer หลายชั้นเนาะ อย่าง layer แรกก็จะเป็นพวกคดีความนะครับ มาแล้วอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการเสนอภาษี นะครับ โดยประธานาธิบดีโจไบเดนได้เปิดเผยเสนองบประมาณ นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็น ภาษีสรรพสามิตนะครับ ในการขุดคริปโตและการจัดการคริปโตนะครับ เป็นกฎหมายการขายล้างนั่นเองนะครับ ดังนั้นภาษีเหล่านี้ก็จะคล้ายคลึงกับข้อเสนอปีที่แล้ว ซึ่ง ท้ายที่สุดจะไม่ได้รับการจัดเก็บ จากสภาคองเกรสนะครับ และประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาก็เสนอกฎการซื้อขายแบบหลังข้อมูลภาษีการขุดคริปโตนะครับ และกฎระเบียบอื่นๆอีกนะครับ ใน ครั้งในงบประมาณที่เสนอในปีหน้านะครับ ภาษีฝ่ายบริหารและนำ อาจสร้างรายได้เกือบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ในปี สองห้าหกแปด และทาง เหนือของ เหนือกว่านั้นคือประมาณ สี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ในในช่วงของ อ่าทศวรรษหน้าคือ สิบ ปีข้างหน้าประมาณปี สองพันสี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ งบประมาณพวกนี้ก็จะเกี่ยวกับเงินสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ดังนั้นตอนนี้ ก็อาจจะเป็นข่าว FUD นะครับ ชิ้นโตซึ่ง ไม่น่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไร นะครับ เพราะว่าปีประมาณเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วก็มีการเล่นข่าวแบบนี้ออกมาเหมือนกัน นะครับ ว่าไบเดนเนี่ยจะปล่อยให้ ตลาดคริปโตขึ้นแรงนะครับ เพื่อจะมีการ เสนอในการจัดเก็บภาษีของคริปโต ก็จะไม่รู้ว่าจะส่งผลอะไรต่ออเมริกานะ กับนักลงทุนนะครับ เพราะว่านักลงทุน ที่อยู่ในฝั่งของคริปโตอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ แล้วอันนี้อาจจะมีผลต่อ คะแนนการเลือกตั้งของประธานาธิบดีโจไบเดนหรือเปล่า เราก็ต้องมาว่ากัน โอเค ข้อมูลโดยทั่วไป ในวันนี้นะครับ มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP Luna Classic XRP ada Cardano นะครับ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ฝากกระดาน Bitget ไว้ละกันนะครับ และสำหรับวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับสำหรับเหรียญต้นน้ำ ใครอยากที่จะเรียนเหรียญต้นน้ำนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญต้นน้ำเนี่ย เป็นสิ่งที่ จำเป็นนะครับ ต่อตลาดกระทิงครั้งนี้นะครับ ใครรู้ก่อนรวยก่อน ใครรู้แล้วไม่เป็นไรนะครับ แต่ใครอยากที่จะรู้เพิ่ม หลักสูตรของเราเป็นคำตอบนะครับ ว่าคุณจะหาเหรียญต้นน้ำยังไง จะสามารถทำกำไรต่อกระดานต่างๆยังไงใช่ไหมนะครับ เราก็จะมีการเรียนแบบตัวต่อตัว ก็จะพบกันอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้ง ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้บีบแค่สองครั้งนะครับ เพื่อจะทำให้เวลาในการเรียนมันกระชับขึ้น ก็ต้องแล้วแต่ความชอบของนักเรียนแล้วก็ skill ความสามารถของแต่ละคนนะครับ ไม่มีพื้นฐานมาเรียนได้นะครับ จะค่อยๆสอน จะค่อยๆนัด ปรับตามสภาพไป จะเรียนแค่กับหนึ่งต่อหนึ่ง โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ Mission News Moon VIP นะครับ Luna Classic อะไรพวกนี้นะครับ แล้วเราก็หวังว่า Luna Classic XRP Cardano จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน หรือ ada นะครับ และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า พอร์ตของการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX